มีใบอนุญาตก็
ครับ
ผ่านการฝึกอบรมเดี๋ยวดร.สมชายจะมาวิเคราะห์อีกครั้งเดี๋ยวพักครู่เดียวครับ
ผู้หญิงกับภายในมักมีปัญหาที่แก้ไม่ตก ค้นหาคำตอบดีๆ ได้ที่ Clio Plus สารสกัดจากธรรมชาติ โดยสมุนไพรหลากหลายชนิด Clio Plus คืนความมั่นใจให้ชีวิตคู่ที่สมบูรณ์แบบ ผลิตโดยบริษัท Natural Herb Industry จำกัด จัดจำหน่ายโดย Joy Coin โทร 02 975 5858
คุณจะเห็นคุณค่าของโอกาส เพียงคุณร่วมเดินทางไปกับเรา JNC สร้างโอกาสของคุณให้ทวีค่ามหาศาล ด้วยเทคโนโลยีออนไลน์ที่สร้างธุรกิจได้ทุกที่ทุกเวลา เปลี่ยนรายจ่ายกลับมาเป็นรายรับจากสาขาที่มีอยู่ทั่วประเทศ ระบบอบรมพิเศษที่ทำให้คุณประสบความสำเร็จ JNC ธุรกิจห้างขายตรงสะดวกซื้อของคนไทย โอกาสดีๆ ที่มีไม่รู้จบ
กลับเข้าสู่รายการชี้ทางรวยกับผมกายไพลินอีกครั้งครับเดี๋ยวช่วงนี้มาเจาะลึกกันเลยดีกว่าว่ามาตรฐานคนที่ทำอาชีพเครือข่ายขายตรง อย่างดร.สมชาย อัจฉริยะซึ่งเป็นเลขาสมาคมพัฒนาการขายตรงได้พูดเสมอว่าต้องมีการยกระดับชั้นนั่นก็คือต้องมีบัตรสมาชิกหรือบัตรที่ได้รับการยอมรับจากหน่วยงานรัฐอย่างสคบไปดูว่าโครงสร้างแบบนี้สร้างความยุ่งยากให้กับวงการเครือข่ายขายตรงหรือไม่ไปค้นหาคำตอบเลยครับ เอางี้ดร.
ครับ
อย่างที่ผ่านมาเนี่ยทางสมาคมพัฒนาการขายตรงไทยเนี่ยได้มีการจัดหลักสูตรฝึกอบรม ก็เรียกว่ามอบบัตรใช่ไหม
ครับ
บัตรตัวแทนจำหน่ายนักธุรกิจอิสระ
ครับ
ไอ้ตรงนี้อยากให้ชี้แจงนิดหนึ่งว่ามันเป็นผลดีและผลเสียอย่างไรนะครับ
คือต้องอธิบายก่อนว่าเหตุที่มาของการที่มีบัตรเนี่ยเพราะอะไร
ครับ
นะฮะ ถ้าเราดูจากสไลด์นี้เนี่ยนะครับ ถ้าพูดถึงปัญหาขายตรงเนี่ยนะครับก็มีปัญหาตั้งแต่ว่าที่เมื่อกู้เราพูดกันว่า Doom by Design เนี่ยก็คือออกแบบผิดพลาดตั้งแต่เริ่มต้นแล้ว
ครับ
นะครับทำให้เกิดหายนะเนี่ย หรือการขาดข้อมูล
อืม
การขาดข้อมูลการเป็นสมาคมเนี่ยเราก็ทำให้ผู้ประกอบการที่ไม่รู้ให้มารวมกันเพื่อให้มีเข้าใจความเข้าใจแล้วก็มีข้อมูลครบถ้วนว่าภาครัฐเป็นยังไงกฎหมายเป็นยังไงก็เกิดความเข้าใจก็ทำธุรกิจอย่างถูกต้องเห็นไหม
ครับ อืม
คนเราถ้าเข้าใจกฎหมายเหมือนเราบอกว่า กฎหมายไทยเขาบอกว่าประเทศคนไทยประชาชนคนไทยไม่มีสิทธิ์มาปฏิเสธเพราะบอกไม่รู้กฎหมายไม่ได้
อืม
เห็นภาพไหมฮะ
ครับ
แต่ทำไมคนทำธุรกิจขายตรง จึงไม่เข้าใจกฎหมายแล้วก็บอกว่าไม่เคยรู้มาก่อนก็ไอ้เพราะไม่รู้มาก่อนก็เลยถูกหลอกพอมันเสียหายแล้วก็ไปฟ้องรัฐ
อืม ครับ
ถูกไหมแต่ถ้าเรามีการควบคุมนะครับเช่นถ้าขาดข้อมูลก็ให้มารับรู้ข้อมูลซะสิเพราะฉะนั้นหลักสูตรการอบรมผู้จำหน่ายอิสระเพื่อให้มีเป็นมืออาชีพแล้วก็ได้รับประกาศนียบัตรเวลาเขาไปชวนใครเนี่ยเขามีบัตรโชว์ว่า
อืม
คนคนนี้ได้รับการฝึกอบรมอย่างถูกต้องมีความเข้าใจเรื่องกฎหมายขายตรงเพราะฉะนั้นเขามีจรรยาบรรณและเขาจะทำอะไรเขาทำผิดเนี่ยเขาไม่กล้าทำผิดหรอก
อืม เออเพราะเขารู้แล้ว
ถูกไหมฮะเขารู้ละแต่ถ้าเขาไม่รู้ข้อมูลเนี่ยเขาขาดข้อมูลเขาก็อยากทำอะไรก็ทำเพื่อให้ได้มาซึ่งลูกค้า
เออ ครับ เออ
ก็ overclaim ถูกไหมครับก็ตามมาด้วยเรื่องนี้ก็พูดเกินจริงเห็นไหม
ครับ อืมอืม
พอพูดเกินจริงเสร็จอะไรอีกก็ overclaim นะครับ overclaim ว่าโอ้โหมีประโยชน์อย่างนั้นมีประโยชน์อย่างนี้คุณภาพดีอย่างนี้มันปลอดภัยไม่ต้องกลัวกินไปเลย
ครับ
นะครับเฮ้ยยังไม่รู้เลยสินค้าเนี่ยนะเอาไว้กินหรือไว้ทายกตัวอย่างเนี่ยถ้าคนไอ้ที่ทาไปกินก็ยุ่งอีก
อืม อ่า เอาไปกองไว้
นะครับ
<laughs> ฮะ
ก็เป็นปัญหานะครับแล้วก็อะไรอีกที่เป็นปัญหาก็คือบางบริษัทเองก็เป็นลักษณะเชิงบังคับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าทุกคนมีความเข้าใจเรื่องกฎหมายรู้กฎบัตรกฎจรรยาบรรณนะครับแล้วก็รู้จักที่จะทำให้ธุรกิจเติบโตแล้วก็มีการรักษาองค์กรเพราะไม่ไปทำลายองค์กรตัวเองไม่ผิดกฎจรรยาบรรณไม่กระทำผิดต่อกฎหมายขายตรงก็ต้องมีการควบคุมในการขึ้นทะเบียนยกตัวอย่างนี้นะครับ
ครับ
แต่ถ้าไม่ขึ้นทะเบียนเนี่ยเราจะรู้ไหมครับว่าคนนี้คือใคร
ก็ไม่รู้นะ
ถูกไหมฮะ
เออ
อันนี้แปลบอกว่าเนี่ยคนนี้ไปโกงมาคนนี้ไปอะไรมาถ้าเวลาไปขายต่อไปถ้าเราบันทึกว่าคนนี้หมายเลขสมาชิกอะไรรู้เลยว่าคนนี้อยู่บริษัทไหน
อืม
สมาคมไหน
ครับ
ก็สอดคล้องกับ เรื่องของ สมาคมที่บอกว่าต่อไปนี้เนี่ยบริษัทไหนก็แล้วแต่นะครับถ้าจะไปขอตราสัญลักษณ์
อืม
ต้องสังกัดสมาคม
ครับ
อ้าวถ้าก็เกิดเขาสังกัดสมาคม
ก็คือ สมาคมเข้ามารับประกันหรือไง
รับประกันเพราะสมาคมก็ต้องเอาเงินไปวาง
เออ เออ
แล้วถ้าเกิดไม่รู้อยู่บริษัทไหน
ครับ
มันเคลมได้ไหมล่ะ
มันก็ไม่ได้
เห็นไหมฮะมันต้องเคลมได้ด้วยว่ามาจากใครจากที่ไหนเหมือนเวลาเราบอกทำผิดกฎหมายนะเอาดูใบขับขี่สิขับรถผิด
อ่า ครับ
ย้อนสอน
อ่า
ขอดูใบขับขี่
ครับ
บันทึกเรียบร้อยว่านายอะไรชื่ออะไรอยู่ที่ไหนถึงเวลาสิ้นปีคุณก็ต้องไปจ่ายเงินถูกไหมครับถ้าคุณไม่จ่ายคุณก็ต่อทะเบียนไม่ได้
อ่า อืม ครับ อ่า
ก็คล้ายๆกันแต่ถ้าเกิดไม่มีเรื่องของการควบคุมมันก็ตอบไม่ได้
ครับ ไอ้อย่างบัตรนักธุรกิจอิสระอย่างไอ้ที่สมาคมพัฒนาขายตรงไทยทำเนี่ยมันต้องยุ่งยากไหมต้องสอบต้อง
ครับ ไม่ยุ่งยากเลย
เหมือนสอบเรียนหนังสือหรืออะไรพวกนี้แบบนี้ไหม
มารับการอบรมในชั้นต้นนะเอามารับการอบรมเพื่อให้ได้ใบ certificate ก่อนเหมือนเวลาไปลบรมที่ไหนไปทำความเข้าใจ
ทำความเข้าใจเฉย ให้สคบมาให้ความรู้เออ
เหมือนบริหารเหมือนหลักสูตรที่ว่าตามมหาลัยก็มีหลักสูตรระยะสั้นเนี่ยไปรับการอบรมเขาไม่ได้สอบ
ครับ อืม เออเออ
ไปนั่งฟังครบ 80% เขาก็ให้ใบ cer เห็นภาพไหมฮะ
อืมครับครับ
ก็คล้ายๆกันนี่ฟังตลอดเลยพอฟังเข้าใจทั้งหมดทั้งกระบวนการหลักสูตรครบว่าการเป็นผู้จำหน่ายอิสระขายตรงต้องทำอย่างไรพอเข้าใจปุ๊บก็ได้ใบ
อืม
cer ไปก็มีบัตรประกาศใบหนึ่งสคบก็รับรองไปอย่างน้อยที่สุดก็ผ่านการอบรมละมาสังกัดไหน
เออ
มีใบย่อมดีกว่าไม่มีใบ
อืม
ให้คนนี้โนเนมแล้วก็บอกว่าจากบริษัทนี้ไปแอบอ้างแล้วไปทำความผิดอันนี้ยิ่งหนักกว่าไหม
ครับ
เห็นภาพไหมฮะ
อ่า
อันนี้ก็เป็นปัญหานะครับแต่พอทำอย่างนี้มันก็เป็นการควบคุมได้ดีและทุกบริษัทก็สบายใจว่าไอ้คนที่ไปทำถ้าตัวเองมีคนองค์กรตัวเองทำผิดนี่แหละคุณต้องรับผิดชอบแต่ถ้าเขาไม่ทำผิดจะไปให้เขารับผิดชอบอะไร
ครับ
ถูกไหมครับ
เพราะต่อไปนี้สคบเขาพยายามที่เน้นย้ำอย่างคุณจิรชัยมูลทองโร่ยเนี่ยซึ่งเป็นเลขาสคบเนี่ยเขาบอกว่าบริษัทจะต้องมีตราสัญลักษณ์ต้องได้มาตรฐาน
ครับ ครับ แต่ตาสัญลักษณ์ก็ต้องมาจากการว่า
สองทางใช่ไหมอีกทางหนึ่งประกันอีกทางหนึ่งต้องอยู่ในสมาคม
ถูก
คือไม่ฟิกว่าอยู่ประกันอย่างเดียว
แต่ว่าถ้ามีประกัน
เออ
แล้วอยู่ในสมาคม
อืม
แล้วบริษัทไหนอะ <laughs> ถูกไหม
<laughs> เออ
อ้าวเกิดคนขายเนี่ยไปอยู่บริษัทไหนอะ
ฮะ
อ้าวแล้วคุณคือใครไม่มีบัตร
ครับ
อันนี้ก็ไปอ้างมั่วกว่าจะพิสูจน์ได้ว่าไม่ใช่อยู่บริษัทนี้ยุ่งไหมแต่ถ้ามีบัตร
เออแต่ถ้าเกิดมีบัตรรู้เลยอยู่คนนี้อยู่บริษัทนี้
จบ อยู่จบเลยดู
สมาคมก็รับผิดชอบไป
รับไปเลย
เออ
มี ID จบเรียบร้อย
อืม
เห็นภาพไหมครับ
ก็เป็นแนวทางที่ดี
ก็เรียกว่า ทำทั้งหมดเนี่ย
ครับ
คือดีหมดเลยแต่ต้องทำให้ครบ
อืม
เห็นภาพไหมถ้าทำไม่ครบมันเป็นปัญหาไหมครับเหมือนทำมาครึ่งๆกลางอ่ะแล้วมันจะมีประโยชน์ไหม
ครับ เออ
ผมก็พูดในมุมมองผมนะ
ครับ
ถามว่าการที่ไปขึ้นทะเบียนอ่ะมันดีไหม
อืม
วันนี้รัฐบาลบอกว่าต้องการลดภาษีเพื่อให้ฐานภาษีมันกว้างขึ้น โดยการเพิ่มขั้นบันไดของฐานภาษีผู้มีรายได้ วันนี้คนในขายตรงเองก็เสียภาษี
อืม
และเขาก็อยู่ในฐานของผู้เสียถ้าทำให้คนเนี่ยเข้ามาอยู่ในฐานประชากรทั้งหมดแรงงาน40ล้านคนมีคนที่เสียภาษีก็บอกว่าที่นับได้จริงๆคือ7ล้านคน
ครับ
ไอ้อีกประมาณ33ล้านคนเนี่ยไม่ได้อยู่ในทะเบียนผู้เสียภาษีก็คือไม่ได้เคยมีเลขประจำตัวผู้เสียภาษีว่างั้นเถอะ
ฮะ
แล้วถ้าเกิดเรามีคนขายตรง15ล้านคนเนี่ยแล้วไปขึ้นทะเบียนเสียภาษีหมดแต่เขาก็ไม่มีรายได้ถึงขนาดอยู่ในฐานภาษีเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยเขาควบคุมว่าถ้ามีรายได้ไม่เกิน2
อืม
แสนไม่ต้องเสียเดี๋ยวนี้เขาขยายฐานให้ไปถึง350,000แล้วไม่ต้องเสียภาษีเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวหรอกคนที่ขึ้นทะเบียนแม้ว่าจะมีรายได้ไม่มากไม่ได้ดีแคร์เยอะคุณก็ไม่ต้องไปเสียภาษี
ฮะ ครับ
ถูกไหมครับ
เพราะปีหนึ่งเท่าไหร่นะ 350,000
แต่อย่างน้อยที่สุดก็ให้อยู่ในฐานก่อน
เออ
มันเป็นการคำนวณว่าผู้เสียภาษีมันเป็นการช่วยชาติเพราะต่อไปเนี่ย
อ้าวเ
ประเทศไหนก็แล้วแต่ไม่มีผู้เสียภาษีเนี่ยรัฐเจ๊งไหม
ขาไม่ขึ้นทะเบียนเขากลัวเรื่องภาษีนี่
อ้าวแต่ไม่เกี่ยว
ที่จริงไม่เกี่ยวใช่ไหม เพียงแต่ว่ามันเหมือนกับบัตรวิชาชีพ
ถูก
ต้องเข้าใจประเด็นนี้ซะก่อน
ก็มันอยู่ที่บริษัทจะนำส่งว่าเสียภาษีเท่าไหร่
เออ ครับ
ถ้าบริษัทนั้นนำส่งเขาก็เสียไม่นำส่งเขาก็ไม่ต้องเสีย
เพราะบริษัทเขาหักอยู่แล้ว
ถูก
เออ
<laughs> แล้วคุณหักแล้วคุณไม่ได้ใช้สิทธิ์เหรอ
เขาเรียกไอ้บัตรนักธุรกิจอะไรนะอิสระเนี่ย
<laughs> ครับ ถูก
มันเหมือนกับวิชาชีพอย่างบัตรทนายบัตรแพทย์บัตรอะไรต่างๆพวกนี้
ถูก อ้าวก็วันนี้บริษัทก็หักเป็นคอมมิชชั่นเป็นค่าเสียภาษีนำส่งหน้าที่จ่าย
เออ
5% อ้าวแล้วคุณเสียภาษีแล้วคุณไม่ได้ใช้สิทธิ์เลยดีอีกหน่อยเกิดรัฐบาลบอกเอาใครเป็นผู้มีรายได้เสียภาษีก็ได้บัตรแพลตินัม
ครับ อืม เออ
แพลตินัมคืออะไรบัตรทองเนี่ยมัน30 บาททุกโลกมันไม่ค่อยดีแต่ต่อไปนี้ผู้เสียภาษีเอาได้แพลตินัมไปแล้วกัน
ครับ เออ
ผมถามว่าคนอยากเสียภาษีไหม
ก็อยากนะ
ถูกไหม
เออ
ประชานิยมเรื่องนี้เนี่ยผมก็ไม่ได้สงวนสิทธิ์นะพรรคไหนจะเอาไปใช้ก็ได้นะ นะครับ ออก platinum card ไปเลยแล้วใครเสียภาษีดีก็ได้นี่ก็คืออันหนึ่งที่เป็นสวัสดิการ
เออ ครับ
ไม่ทำไมรัฐบาลไม่ส่งเสริมเรื่องนี้
เออ
ถูกไหม
เออ
แล้วเวลาไปใช้30มามันก็ไม่เคยได้คุณภาพ
ครับ
คนก็ไม่เคยอยากรับก็มีปัญหาอีกเห็นภาพไหมฮะก็เป็นปัญหาก็ดีครับมีก็ดีกว่าไม่มีแต่แน่นอนครับประการพัฒนาก็ต้องให้มันดีขึ้นไม่ว่ามีแล้วแต่แค่มีเฉยๆต้องมีแล้วต้องดีด้วยเพราะต่อไปมันต้องแข่งขันกับในอาเซียนใน
อืม ครับ เออ
AEC
ครับ
นะครับต่อไปคนต่างชาติที่เป็นต่างด้าวนะครับ expat ที่มาทำงานเมืองไทยเนี่ยต่อไปเขาต้องให้เขาเสียภาษีพอเขาเสียภาษีเขาก็ได้มีสิทธิ์เขาก็อยากเสีย motivate คุณได้ใช้สิทธิ์ด้วยนะ
อ่า
ในการรักษาดีไหมครับเขาก็ได้ประโยชน์
ครับ ครับ
เห็นภาพไหมฮะ
ฮะ
เนี่ยนโยบายอย่างนี้เอามาใช้
ครับฉะนั้นไม่ต้องไปไกลตัวเลยวกเข้ามาแบบตรงประเด็นเลยดีกว่าว่าเอาอย่างสมาชิกหรือผู้นำของบริษัทจอยคอยซึ่งเป็น
ครับ ครับ
ไปอบรม
ครับ
ตอนนี้รู้สึกว่าเป็นพันๆแล้ว
โอ้โหผม
บัตรตรงนี้มันต่างกันตรงไหนไอ้คนที่ได้บัตรมาแล้วความเชื่อมั่นเป็นไง
เขาภูมิใจครับเขาเอาบัตรไปโชว์ให้ผู้อิสระแล้วผมบอกเลยนะว่าเอาบัตรไปให้กับผู้ลูกค้าเนี่ยบอกเลยว่าคุณเป็นนักธุรกิจอิสระของบริษัทไหน
เออ เสียดายไม่ได้พกมาให้ดู
สังกัดอะไรนะครับซึ่งตรงนี้นะครับ
เออ
จะเป็นการยืนยันความมั่นใจกับผู้บริโภคว่าเราเนี่ยได้รับการอบรมเราไม่ได้มาหลอกเราไม่ได้มาขายของไม่จริงเราขายของดีมีคุณภาพเพราะต้องมี
เออ
จรรยาบรรณ
ค่ะ
ตรงนี้นะครับแล้วเราถือมากถ้าใครก็แล้วแต่ทำผิดกฎหมายเนี่ยเราลงโทษ
ก็เหมือนประกันนะเขามีบัตรนะตัวแทนประกันนะ
ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ได้รับการอบรมก็เป็นคนที่มีจรรยาบรรณก็เป็นการช่วยทำให้ปัญหาเรื่องขายตรงที่เป็นแชร์ลูกโซ่เนี่ยหมดไปต้องพูดอย่างนี้นะ
อืม ครับ
มันนี่เกมก็หมดไปเราต้องการเอาสิ่งเหล่านี้ออกจากระบบไปหมด
อืม
ไม่ใช่ยังอยู่
ฮะ
แล้วก็กลายเป็นว่าเหมือนต้นไม้จะโตก็มีพวกกาฝากมาไม่รู้จะโตไม่โตก็บอนไซอยู่เนี่ยมันก็ไม่โต
เออ ครับ
สังคมอุตสาหกรรมนี้ก็ไม่โตนี่ถ้าเราช่วยกันทุกๆคนในอุตสาหกรรมนี้นะครับก็ทำให้ธุรกิจนี้เติบโตเพราะว่าเวลาต่อไปคนบอกว่าอ้าวธุรกิจนี้คืออะไรธุรกิจแห่งโอกาสคนอยากเข้ามาคนก็เข้ามาทำธุรกิจ
ครับ อืม
ถามว่าทำไมทำอย่างนี้เป็นปัญหาที่เป็นเกิดขึ้นในขายตรงเนี่ยแล้วเราก็เอาตรงเนี้ยมาเป็นที่ตั้งว่าจะแก้ปัญหายังไงส่งเสริมยังไงช่วยเหลือยังไงแล้ววันนี้ก็มีภาพชัดเจนก็คือ
ครับ
ภาพของคนเข้ามาทำธุรกิจเนี่ยก็สามารถตอบโจทย์ของสังคมได้ว่าทำธุรกิจด้วยความซื่อสัตย์สุจริตแล้วธุรกิจก็โตด้วยแล้วคนก็ได้ประโยชน์จริงด้วย
อืม
ไอ้ที่ทำทั้งหมดเนี่ยก็เป็นเหตุเป็นผลที่ทำให้ทุกอย่างเนี่ยมาลงตัวแล้วผมก็เอาตรงนี้เหมือนกันนะครับคุณกาย
ครับ
เอาตรงนี้มาเป็นโจทย์ในการแก้ปัญหาว่าจะทำอย่างไรให้รูปแบบการทำการตลาดของเราเนี่ยตอบโจทย์ของคนขายตรงว่านี่คือธุรกิจที่สามารถ สร้างประโยชน์ได้จริงแล้วก็ไม่ได้มีอะไรแอบแฝงที่เป็นขายตรงที่ไปลักษณะให้คนเข้าใจผิดว่าเอ๊ะมันเป็นพีระมิดหรือเปล่าพีระมิดแบบพีระมิดหรือเปล่าแต่จริงๆแล้วจะบอกว่าพีระมิดหรือไม่พีระมิดที่บอกว่าพีระมิดมี2อย่างพีระมิดแบบแชร์ลูกโซ่ก็มีแต่พีระมิดที่ทุกองค์กรในโลกนี้เป็นพีระมิดที่ใช้การทำธุรกิจจริงๆก็มี
เออ ครับ เออ ครับ
ในเรื่องเดียวกันมีทั้งดีและไม่ดีก็ต้องใช้เกิดประโยชน์ว่าอะไรเป็นเรื่องดีแต่เรากำลังพูดเรื่องดีกันอยู่นะ
อืม ครับ
ซึ่งวันนี้เนี่ยนะครับจอยคอยก็มีเรื่องดีเยอะแยะมากมาย
อืม
นะจากการที่เรามีปัญหาเนี่ยแล้วก็เอาตรงนี้มาดูเอ๊ะถ้าเขาบอกขายตรงขายของแพงเราก็มีสินค้าหลากหลายที่เป็นผู้บริโภคขายของในราคาที่ท้องตลาดเขาขายกัน แล้วก็มีสินค้าหลากหลายเขาบอกไม่สะดวกเราก็มีระบบออนไลน์ไปขายเองก็ได้ที่ไหนก็ได้มีร้านค้าให้ขายหรือว่าอาจจะใช้ฮับของเราที่เป็นส่วนกลางเป็นศูนย์ฝึกอบรมเนี่ยเป็นการกระจายสินค้าก็ได้ก็ไปสร้างห้างให้เกิดขึ้นซะเลยให้จับต้องได้
ครับ เออ
นะครับแผนการตลาดก็ไม่ได้บังคับอยากซื้อก็ซื้ออยากไม่ซื้อก็ไม่เป็นไร
อืม
ไม่เคยควบคุมไม่บังคับยอดไม่ต้องรักษายอดก็ว่ากันไป
สะสมไป
อิสระกันไปไอ้นี่แหละคือปัญหาเราก็เอาปัญหานี่แหละมาแก้ต่อ
ครับ
มันก็เลยกลายเป็นผลดี
เออ
นะครับนี่คือที่มา
เอ้ย ถามนิดนึงอย่างของจอยแอนคอยเนี่ยจำกัดการซื้อไหม
ไม่จำกัดครับ
แล้วแต่ใครมีเงินเยอะเปิดศูนย์ใหญ่ศูนย์เล็กก็ซื้อได้อย่างนั้นใช่ไหม
การจำกัดเนี่ยเราก็มีเงื่อนไขอยู่แล้วว่าโดยเงื่อนไขของโค้ชเนี่ยเขาจำกัดอยู่แล้วว่าลงโค้ชได้ไม่เกินเท่าไหร่นะครับ
เออ อืม
และหลังจากนั้นต้องซื้อซ้ำในโค้ชตัวเอง
ครับ
แต่การที่จะซื้อซ้ำในโค้ชตัวเองเขาซื้อเยอะเขาก็ไม่ได้เกิดประโยชน์เขาก็ไม่ซื้ออยู่ดีงั้นพอบอกว่าไม่จำกัดแต่เขาก็ไม่ซื้อเยอะเพราะซื้อเยอะเกินไป
อืม ไม่ได้เกิดประโยชน์
ไม่เกิดประโยชน์เพราะว่ามีการควบคุมของแผนเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะค่อยๆซื้อทยอยซื้อลักษณะจะเหมาเยอะ
เออ ครับ